เมื่อนักแสดงเรื่องโนราที่กำลังโด่งดังอยู่ในขณะนี้ ถูกอาจารย์หน่องโหนคิวทองทักว่าที่บ้านของเขานั้นมีเถ้ากระดูกฝังอยู่ และเป็นเถ้ากระดูกของบุคคลที่มีชื่อเสียง
แล้วก็ เอ่อเป็นนักแสดงครับ ก็เป็นนักแสดงสมทบ ก็ตอนนี้มีผลงานเรื่อง โนราครับ
อืมค่ะ
เอ่อเคยนั่งสมาธิแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับมี
อะไรติดตาม
อะไรติดตาม เสร็จแล้วก็
ค่ะ
พอได้ไปสนทนากับอาจารย์แล้วก็เลยแบบนึกถามอาจารย์ขึ้นมาว่าเอ๊ะ อาจารย์ครับ บ้านผมเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
<laughs> มันก็เลยเปลี่ยนจากเอ๊ะจากที่เราอยากจะรู้เรื่องไอ้ที่ติดตามซึ่งอาจารย์ก็บอกมาแล้ว
อธิบายไปแล้ว
อธิบายไปแล้วแล้วก็เลยแบบว่าเอ่ออยากจะรู้ว่าอาจารย์ครับแล้วที่บ้านผมเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
หมายถึงบ้านที่ผมอยู่
ค่ะ
อาจารย์ก็เลยบอกว่าอ๋อ เป็น มีเรื่องของ ดวงวิญญาณ ตรงนี้ตรงนี้อะไร
ก็คือเมื่ออาจารย์เปิดกรรมให้พี่เติมปุ๊บก็เลยพบว่าที่บ้านของพี่เติมเนี่ยไม่ได้พี่เติมไม่ได้อยู่คนเดียวซะแล้ว
ครับ ใช่ครับ
แต่มีโอปปาติกะ
ครับ
หรือทางโลกเรียกว่าวิญญาณเนี่ย
ครับ
ปะปนอยู่กับพี่เติม อาจารย์จึงบอกว่าอาจารย์พบทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด
สามดวง
สามดวง ดวงที่หนึ่งอาจารย์ก็บอกว่าเป็นคนที่เขายึดติดกับสิ่งของ
ใช่
เขาหวงของอยู่
ใช่ครับ
สิ่งของเนี้ยเป็นของลักษณะของของวัตถุโบราณหรือว่าเป็นของที่เขาเคารพบูชา
ใช่ครับ
นะคะ ดวงที่สอง ก็คือ เป็นเป็นคนแก่
ครับ
ที่มีลักษณะของเป็นคนเสียงดัง
ใช่
หรือเป็นคนที่
อ่า
ชอบเล่นของ พอตนที่สามเนี่ย อาจารย์มองเห็นว่าเป็นเถ้ากระดูก
ครับผม
จำได้ไหมคะว่าลักษณะเหมือนที่บ้านของพี่เติมเนี่ยมีเถ้ากระดูกฝังอยู่ที่บ้าน
ใช่
แล้วมองแล้วว่าจะเป็นคนที่ มีชื่อเสียงด้วย
ใช่ครับใช่
บอกใบ้ให้นิดหนึ่งว่าคำเฉลยอยู่ในฉบับเต็ม ซึ่งเถ้ากระดูกนี้เป็นของนักร้องชื่อดังที่เอ่ยชื่อไปแล้ว ทุกท่านต้องรู้จักเป็นอย่างดี ช่วงธรรมะในใจ หัวข้อธรรมในวันนี้คือ ภูมิเปรต
คำถามประจำวันนี้นะคะ คุณคิดว่า เปรต ต้องมีสภาพ ตัวสูงเท่าต้นตาล ปากเล็กเท่ารูเข็ม และมือใหญ่เท่าใบลาน เท่านั้น ใช่ หรือไม่ เพราะเปรตมีสภาพมากมายหลายอย่าง แล้วแต่สภาพกรรมนั้นนะคะ ที่จะไปสร้างรูปให้มีลักษณะแตกต่างกันไป เปรตบางตนก็มีลักษณะเป็นเพียงก้อนเนื้อเล็กๆ ที่เราจะเคลื่อนที่ไปไหนจะใช้วิธีโดยการกลิ้งตัวไปเรื่อยๆนะคะ หรือเปรตบางสภาพนะคะ ก็มีสภาพลักษณะเช่นเป็นโครงกระดูก หรือเปรตบางชนิดก็มีลักษณะรูปร่างคล้ายมนุษย์ก็มี
ช่วงภาษาธรรมสนุกกับอาจารย์เนย่ายิปซีอินเตอร์ กับคำว่าอกุศลกรรม
และคำว่าอกุศลในความหมายของพระอภิธรรม หมายถึงการกระทำที่ให้โทษให้ผลเป็นความทุกข์สำหรับในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่านะคะก็คือไพ่ The Death ไพ่ The Death นะคะเป็นไพ่ของคนที่กำลังได้รับกรรม เพราะ ว่าทำอกุศลกรรมนั่นเองค่ะ หากเราจะพยากรณ์ว่า คุณถูกใส่ร้ายป้ายสีเป็นผลมาจากคุณทำอกุศลกรรม เราจะต้องพูดว่า
ในสามเทปสุดท้ายนี้ ไม่มีช่วงใครอยู่ในศาล เพราะอาจารย์หน่องโหนคิวทองบอกกับพวกเราว่า ช่วงของใครอยู่ในศาลนี้ได้บรรลุเป้าหมายในการทำรายการในช่วงนี้เพื่อให้ทุกท่านได้รู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีจริง แต่จะมีรายการใหม่เข้ามาทดแทน ซึ่งเนื้อหานั้นหลอนเข้มข้นและยังมีสาระดีเหมือนเดิม ฝากท่านผู้ชมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ